เกี่ยวกับเรื่องตัว Workflow เลยนะครับ ว่า Workflow ทำงานยังไงนะครับก่อนจะไปตัว Workflow เนี่ยผมขออนุญาตให้ดูในตัวของตัว procedure มันนิดนึงนะฮะตัว procedure ของตัว Workflow เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยผู้สร้าง task นะครับ ผู้ตรวจสอบ ผู้อนุมัติ และก็ผู้เผยแพร่นะครับ โดยปกติเนี่ย Workflow ส่วนใหญ่ก็ใช้ในเรื่องของการขออนุมัติเอกสารออนไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำตัวอย่างให้ดูนะครับ มันจะต้องเริ่มจากผู้สร้าง task ก่อน สร้างเสร็จตรวจสอบอนุมัติ แล้วก็สั่งเผยแพร่มาจัดเก็บในระบบ ดี เอ็ม เอส ระบบควบคุมเอกสารที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นะครับ และคราวนี้ผู้ใช้งานก็จะมาเรียกใช้เอกสารตามตามสิทธิ์ที่เราตั้งกันเอาไว้นะฮะโอเคครับ เดี๋ยวให้เห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวผมลองทำให้ดู ต้องอนุญาตใช้ตั้งแต่ user หนึ่งเข้าไปเลยนะครับ ใช้ test หนึ่ง test หนึ่งนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ ตรงกระบวนการแรก ในการเริ่ม workflow นะครับ ให้ไปที่ navigator แล้วก็เลือก task นะครับ จะมีสองอันก็คือ task ของฉันและ task ทั้งหมด task ของฉันคือเป็น task ที่เราสร้างไปให้คนอื่นอนุมัตินะฮะ task ทั้งหมดคือคนอื่นสร้างและส่งมาให้เราอนุมัติ เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าระบบเนี่ยมันไม่ limit ในเรื่องของการขออนุมัตินะฮะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูว่าผมจะสร้างเอกสารชุดหนึ่งไปส่งไปให้คนอื่นอนุมัตินะครับ พอเข้ามาปุ๊บตัว task เนี่ยจะแบ่งออกเป็นซ้ายกับขวานะครับ ซ้ายเนี่ยจะเป็นฟิลเตอร์ต่างๆ ด้านขวาจะเป็นแสดงรายการนะฮะ แล้วก็รวมถึงสามารถ Export รายงานออกมาได้ แล้วก็มีการฟิลเตอร์หรือค้นหาใน task นั้นๆได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเริ่มสร้าง task ดู เมื่อกดสร้าง task เข้ามาปุ๊บหัวข้อที่มีอันนี้เป็นหัวข้อมาตรฐานนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนชื่อหัวข้ออะไรพวกนี้ได้ถ้าหรือจะใช้เป็นอื่นๆเลยก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็นขอจะทำเอกสารใหม่นะครับ แล้วก็รหัสเอกสาร นี้อยู่กรณีเรามีการควบคุมเรื่องรหัสเอกสารเอาไว้นะครับ แก้ไขครั้งที่หนึ่งจำนวนหน้า ชื่อเอกสาร ทดสอบการสร้าง task ข้อความก็แล้วแต่เราใส่เลยนะครับ วันที่บังคับใช้ อันนี้ก็คือมีผลยังไงนะฮะจะมีผลในเรื่องของการแจ้งเตือนครับสมมติผมเลือกวันที่ ยี่สิบห้า เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยระบบทำการแจ้งเตือนกรณี task นั้นเนี่ยไม่ยังไม่ถูกอนุมัตินะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือน แล้วก็กรณีวันที่ ยี่สิบห้า ยังไม่อนุมัติอีกก็จะมีการแจ้งเตือนอีก และก็ถ้ายังไม่เกิดการอนุมัติ ระบบจะฟิลเตอร์สถานะของ task เนี้ยไปไปที่ฟิลเตอร์เลยระยะเวลาที่กำหนดนะครับ อันนี้หัวข้อพวกนี้ก็เลือกเป็นข้อมูลได้นะครับ คราวนี้มาถึงตรงผู้ที่รับมอบหมายนะครับ จะมีผู้ตรวจสอบและผู้อนุมัติ ตรงนี้เนี่ยถ้ามาดูจากตัว Workflow ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เราคือผู้สร้าง task นะครับ จะต้องมีผู้ตรวจสอบและผู้อนุมัติ สังเกตว่าถ้าจากฉาร์ตตัวนี้จะเห็นได้ว่าสาสามารถมีผู้ตรวจสอบและผู้อนุมัติได้ถึงจำนวน n คน ก็คือสรุปว่ากี่คนก็ได้นะครับจะเป็นผู้ตรวจสอบหรือผู้อนุมัติ เดี๋ยวผมจะลองเลือกให้ดูนะครับ สมมติบอกว่ามีผู้ตรวจสอบ เราสามารถเลือกเป็นกลุ่มก็ได้นะครับ หรือเป็นบุคคลก็ได้ ตรงนี้เราฟิลเตอร์ได้นะครับ สมมติผมนายจักรพันธ์จะมีผู้ตรวจสอบแค่นาย A กับนาย B เท่านั้น มีผู้อนุมัติแค่นาย E กับนาย F เท่านั้น อย่างเงี้ยสามารถฟิลเตอร์ได้ ถ้าเราไม่ฟิลเตอร์ก็จะแสดงผลทุกคนขึ้นมานะครับผมขออนุญาตลองเลือกบางท่านดูก่อนนะครับผมไม่เลือกในผู้ตรวจสอบมีสี่ท่าน ผู้อนุมัตินะครับ สังเกตว่าเมื่อสักครู่ที่เลือกสี่ท่านปุ๊บแล้วพอเลือกผู้อนุมัติเนี่ย ระบบจะฟิลเตอร์สี่ท่านนั้นออกคือจะไม่มีท่านใดคือที่จะเป็นได้ทั้งผู้ตรวจสอบและผู้อนุมัติในคนเดียวกันนะครับสองอย่างนี้ ความหมายก็คืออ่าลำดับถัดมานะครับ จะเป็นเราสามารถมีผู้ตรวจสอบหรือผู้อนุมัติได้ถึงจำนวน n คนนะครับ กี่คนก็ได้ก็ถัดมานะครับ ก็คือเราจะต้องเลือกว่าอ่าจะให้การตรวจสอบเนี้ยดำเนินการตามลำดับหรืออนุมัติเป็นกลุ่ม กรณีดำเนินการตามลำดับหมายถึงว่าลำดับที่หนึ่งเนี่ยต้องอนุมัติก่อน ถ้าไม่อนุมัติจะถูก reject ไปที่ผู้สร้างให้ทำการแก้ไขนะครับ ถ้าลำดับที่หนึ่งผ่านลำดับที่สองผ่านลำดับที่สามผ่านลำดับที่สี่ไม่ผ่านก็จะถูก reject กลับไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการดำเนินการตามลำดับ แต่ถ้าบอกว่าถ้าเราผมเอาเลือกเป็นกรณีอนุมัติเป็นกลุ่มต้องผ่าน แล้วผมใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความหมายตรงนี้ก็คือว่าจากตรงนี้ผมเลือกไว้สี่ท่านห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าสองในสี่ใครก็ได้ครับ อนุมัติก่อนสองคนผ่านถือว่าตรวจสอบผ่าน การอนุมัติเหมือนกันครับ หลักการเดียวกันนะครับ แต่ถ้าผมใส่เป็นหนึ่งร้อยความหมายตรงนี้ก็หมายถึงว่ามีการต้องอนุมัติผ่านทั้งสี่คนครับ แต่ว่าไม่ตามลำดับนะครับ ใครก็ได้ก่อนหรือหลังไม่ไม่จำกัดนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ อันนี้เป็นเรื่องของการเลือกผู้ตรวจสอบผู้อนุมัติ และตรงช่องนี้การกำหนดลายเซ็นหมายถึงยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนสุดท้ายระบบจะทำการสแตมป์ลายเซ็นนะครับว่าอของคนนั้นๆที่เราเลือกนะครับ โดยตรงนี้ผมเซตไว้ให้สแตมป์ลายเซ็นได้แค่ท่านเดียว เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเห็นกรอบลายเซ็นเราจะเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาออกก่อน เคสนี้เดี๋ยวกรณีนี้ผมจะลองให้มีแค่ผู้อนุมัติอย่างเดียวนะครับ เป็น test สองเป็นคนอนุมัติ แล้วก็มีการสแตมป์ลายเซ็น โดยเอกสารที่ผมจะแนบเข้าไป จะเป็นเอกสารที่เป็นฟอร์มลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อน อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติงานนะครับ เป็นระเบียบปฏิบัติ ก็จะมีเป็นเหมือนใบปะหน้านะฮะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นในเรื่องของตัวที่เว้นพื้นที่เอาไว้ให้ระบบสแตมป์ลายเซ็นให้ หน้าที่สองหน้าที่สามก็เป็นเอกสารข้อมูลนะฮะ โดยตรงนี้เนี่ย ตรงการแนบไฟล์เข้าไปเนี่ย เราเดี๋ยวผมลองแนบให้ดูครับ การแนบไฟล์เข้าไปเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแนบ อ่าไม่จำเป็นว่าจะบังคับให้แนบแค่ไฟล์เดียวนะครับจะแนบสองไฟล์สามไฟล์สี่ไฟล์ก็ได้สามารถแนบไปได้ทั้งหมด และเมื่อสแตมป์ลายเซ็นเรียบร้อยแล้ว มีการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว เผยแพร่เรียบร้อย จะให้ระบบรวมไฟล์ให้อัตโนมัติเลยก็ได้ อย่างที่นี้ณตอนนี้ผมแนบไปเป็นไฟล์ Word นะครับ ระบบจะทำการแปลงเป็น พี ดี เอฟ ให้นะฮะแล้วก็จะทำการสแตมป์ลายเซ็นให้โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่มีการสแตมป์นะฮะแล้วนอกจากถัดมานะครับ การดำเนินการให้กรณีเผยแพร่แล้ว ถ้ากลับมาดูตรง flow นะครับ ถ้าสมมุติตรวจสอบแล้วอนุมัติแล้ว จะมาถึงการเผยแพร่ ตรงเผยแพร่เนี้ยปกติก็จะมี ดี ซี ซี ขององค์กรในการตรวจสอบเอกสารขั้นสุดท้าย และสั่งเผยแพร่ไปที่ระบบควบคุมเอกสารนะครับ ตรงนี้เมื่อเผยแพร่แล้วเราต้องการให้ระบบแจ้งเตือนไปยังใคร เราสามารถระบุอีเมลได้นะครับ กรณีถ้าระบบนี้มีกลุ่มอยู่ ระบบจะเอากลุ่มมาแสดงผลนะครับ ให้เราเลือกกลุ่มได้ หรือเราจะใส่อีเมลเพิ่มไปตรงนี้โดยตรงก็ได้ กรณีนี้ผมไม่เลือกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดที่เริ่มต้น โอเคครับ พอเริ่มต้นเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว task เนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมาคือ task เลขสามนะครับ task เลขสามสถานะก็จะบอกว่ารออนุมัติอยู่ตรวจสอบแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่มีไม่เราข้ามกระบวนการตรวจสอบมาเลย ก็คือมารออนุมัติเลยนะครับ ถ้าจะกดเข้าไปดูรายละเอียดหรือแก้ไขหรือยกเลิกสามารถคลิกขวานะครับ หรือเข้าไปดูได้ เข้าไปดูแก้ไขยกเลิกได้นะครับ ก็ดูรายละเอียดได้ คราวนี้ผมจะลองใช้ user test สองนะครับ เดี๋ยวผม log out ออก ใช้ user test สองเข้ามา เมื่อ test สองเข้ามานะครับ อันดับแรกก็อาจจะกลับมาที่ตรงเรื่องของแจ้งเตือนนะฮะตรงกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ จะเห็นได้ว่าตรงแจ้งเตือน task เนี่ย test สองเขาจะได้การแจ้งเตือนมาว่ามี task เลขที่สามในรอการอนุมัติ เขาสามารถกดอ่านรายละเอียดเบื้องต้นได้นะครับ พอกดอ่านปุ๊บกดดูได้ พอกดดูระบบจะพาเข้ามาที่หน้า task นั้นๆนะครับ ก็จะมีรายละเอียด แล้วก็ผู้อนุมัติเป็นใคร test สอง นะครับไฟล์ที่แนบมา กรณีถ้าเราต้องการจะ อนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ จะมีปุ่มอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าไม่อนุมัติเรากดเราสามารถใส่คอมเมนต์เข้าไปได้ ระบบจะเก็บเป็นข้อมูลแนบกับ task นั้นๆไปนะครับทำให้ผู้ที่สร้างเนี่ยเขาเห็นว่า เอออ่าผู้คนอนุมัติไม่อนุมัติมาเพราะอะไรนะครับ แล้วก็สามารถแนบไฟล์เข้าไปได้ หรือถ้าอนุมัติก็สามารถใส่คอมเมนต์เข้าไปได้ เคสนี้ผมเลือกเป็นอนุมัตินะครับก็ใส่คอมเมนต์เข้าไป โอเคครับ ก็ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า task เลขสามสถานะกลายเป็นอนุมัติแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ พอเข้าไปดูเนี่ย จะเห็นสถานการดำเนินการครับว่าตอนนี้ test สองเนี่ยซึ่งเป็นคนอนุมัติเนี่ย ได้อนุมัติเมื่อวันที่เท่านี้เวลาเท่านี้ให้สถานะเป็นอนุมัติ มีคอมเมนต์มาว่ายังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ถ้าดูเราดูจาก flow ตัวนี้เราจะจบกระบวนการอนุมัติแล้ว มาอยู่ที่ตรงผู้เผยแพร่เอกสารนะครับ ผู้เผยแพร่เอกสารจะเป็นใครในองค์กรก็ได้นะครับ เราสามารถกำหนด role ให้เขาได้ แต่ตรงนี้ผมให้ทางแอดมินนะครับ เป็นเป็นอ่า เป็น ดี ซี ซี ขององค์กร โอเคครับ เมื่อทาง ดี ซี ซี เข้ามาในระบบเขาก็จะได้รับการแจ้งเตือนเหมือนกันครับว่าการแจ้งเตือนนี้จะส่งมาทั้งที่บนระบบแล้วก็ส่งไปที่อีเมลนะครับ การแจ้งเตือน task เขาระบบจะบอกว่า task เลขที่สามเนี่ยได้ถูกอนุมัติแล้ว นะครับ วันนี้เมื่อเวลาเท่านี้เมื่อเรากดอ่านดูรายละเอียดต่างๆนะครับ พอกดดูปุ๊บ ทาง ดี ซี ซี ก็สามารถเห็นกระบวนการดำเนินการต่างๆ มาได้ตั้งแต่ต้นนะครับ และ ดี ซี ซี สามารถมาสมมุติบอกว่าคนสร้างเนี่ย ไม่ได้กำหนดการแจ้งเตือน ไม่กำหนดการ หลังจากเผยแพร่เนี่ยจะให้มีการแจ้งเตือนอะไรไหมเขาไม่กำหนดมา ดี ซี ซี สามารถมาเลือกเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ ถ้า ดี ซี ซี มองว่า สมมุติ task เนี้ยมันหลังจากเผยแพร่ไปแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ฝ่าย เอช อาร์ เขาก็มาอาจจะมาเลือกฝ่าย เอช อาร์ เพิ่มเข้าไปได้นะครับ และเมื่อเผยแพร่แล้วจะให้ไปจัดเก็บไฟล์ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ไปจัดเก็บที่ ก็สามารถเลือกตำแหน่งโฟลเดอร์ได้นะครับ เลือกไปที่ฝ่ายบุคคลนะครับ เลือกโฟลเดอร์ นั่นหมายถึงว่าจะเห็นได้ว่า ดี ซี ซี จะทำหน้าที่ในการตรวจเช็คขั้นสุดท้าย แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ในการจัดเก็บเอกสารปลายทาง แล้วก็สั่งเผยแพร่ แล้วก็ยืนยัน โอเคครับ ตรงกระบวนการนี้ก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับ ในการ อนุมัติเผยแพร่และสแตมป์ลายเซ็น นี้เรามาดูครับ task เลขที่สาม task เลขที่สามตอนนี้สถานะของเขาก็คือเผยแพร่แล้ว นะครับเผยแพร่แล้ว ตอนนี้เรามาดูกันครับว่า โฟลเดอร์ ฝ่ายบุคคลนะครับ เมื่อกี้ผมเผยสั่งเผยแพร่ให้มาเก็บที่ฝ่ายบุคคล สังเกตว่าไฟล์ที่มาเนี่ยจะเป็นไฟล์ชื่อเดียวกันกับไฟล์ที่อัพเข้าไปคือฟอร์มหนึ่งนะครับ ที่เป็นไฟล์ Word เราสามารถตั้งได้นะครับให้เป็นชื่อไฟล์ก็ได้ เป็นชื่อเอกสารก็ได้กำหนดได้ตรงนี้ พอเดี๋ยวเมื่อกี้เข้ามาปุ๊บจะสังเกตว่ามีการสแตมป์ลายเซ็นเข้ามานะครับ เป็นกรอบ จะมีผู้จัดทำอันนี้เนื่องจากผมไม่ได้แนบรูปภาพลายเซ็นของแต่ละคนนะฮะ test หนึ่งมีการสแตมป์ลายเซ็นเข้ามา แล้วก็ test สองมีการสแตมป์ลายเซ็นเข้ามาครับแล้วก็จะแปลงทุกอย่างเป็น พี ดี เอฟ สามารถเอาไฟล์มาประสานกันให้ได้นะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างในเรื่องของ Workflow นะครับ ถามว่า Workflow ใช้กับเรื่องอะไรบ้างก็คือการ control เอกสาร ยกตัวอย่างบอกว่า มีบางที่ใช้ลักษณะนี้ครับ ก็คือบอกว่าตรงไฟล์ที่ใช้ร่วมกันเนี่ย ทุก user ไม่มีสิทธิ์ในการ เพิ่มลดโฟลเดอร์เพิ่มลดไฟล์เลย จะเป็นเอกสารที่ ขององค์กรจริงๆเขาเขามามาเอาไปใช้เช่นระเบียบปฏิบัติอย่างเงี้ยครับ ที่ control เรื่อง ไอ เอส โอ แล้วก็พออนุมัติเสร็จแล้ว ระบบจะส่งไฟล์มาเก็บที่ตรงปลายทางโดย ดี ซี ซี เป็นคนเป็นคนสั่งเผยแพร่ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้อีกแบบหนึ่ง หรือการประยุกต์ใช้เช่น การขออนุมัติเอกสารอย่างตอนณตอนนี้ครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องว่า เรา work from home ก็จะมีปัญหาว่าเอกสารเนี่ยมันถูก ถ้าเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นการพิมพ์ออกมาแล้วก็ใส่แฟ้มเสนอนายเซ็น อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นการขออนุมัติออนไลน์แบบนี้แทน ครับ อันนี้ก็ตัวระบบก็จะรองรับในเรื่องของตัว workflow ตรงนี้ด้วย ครับ ในเรื่องของการ support กรณีเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถ สามารถ add Line โอ เอ ของทางเรานะครับ แล้วก็ ติดต่อทางเราเข้ามาได้นะครับ ในแปดคูณห้าคือ แปด ชั่วโมง ห้า วันทำการนะครับ หรือว่าจะค้นหาจาก at b ศูนย์ at b ศูนย์ได้เลยครับ แล้วก็สามารถจะ add เข้ามาเพื่อสอบถามปัญหาหรือแจ้งปัญหาได้ในการใช้งาน สมมุติใช้งานไม่เป็นตรงนี้จะทำงานยังไงก็สามารถ add มาสอบถามได้ ครับผม